เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยหลังจากทีมของเรามีปัญหาให้ปวดเศียรเวียนเกล้ากันอีกแล้วครับท่านเมื่อทีมของเรามีทริปต้องบุกไปเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรก ทว่าก่อนเกมมันก็มีปัญหาตั้งแต่เรื่องของการจัดทัพกันเลยทีเดียวหลังจากทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีที่เขาพลาดการลงสนามในเกมการแข่งขันแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องด้วยจากการที่เขามีอาการป่วยเจ้าตัวเองก็ยังคงไม่หายจากอาการป่วยดังกล่าวข้างต้นนั้นทำให้เขายังคงไม่สามารถจะกลับมาลงสนามช่วยทีมของเราในการบุกไปเยือนทางสเปอร์ในครั้งนี้ได้ อีกหนึ่งนักเตะที่ก็มีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่ในเกมนี้ตอนแรกก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาน่าจะมีชื่อมาติดทีมสำหรับการหมุนเวียนนักเตะให้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนได้เลือกใช้งาน แต่ท้ายที่สุดเขาก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าทำให้เจ้าตัวเองก็หมดสิทธิ์จะลงสนามในการแข่งขันเกมนี้ไปด้วยอีกหนึ่งคน ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษนั่นเอง โดมินิกโซบอสไลไม่สามารถลงเล่นในการแข่งขันเกมนี้ได้อีกนัดเนื่องด้วยอาการป่วยของเขาส่วนทางไทเลอร์มอร์ตันเองก็ไม่พร้อมจะลงสนามในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวมีอาการข้อเท้าพลิก แฮชแท็ก ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ เพียสโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของเพียสเราก็จะเห็นได้เลยว่าถึงแม้ในรายของทางมอร์ตันนั้นจะไม่ได้มีบทบาทมากมายสำหรับการแข่งขันของทีมเราในฤดูกาลนี้แต่การที่เขามาได้รับบาดเจ็บเพิ่มไปอีกหนึ่งคนก็จะทำให้ตัวเลือกในการหมุนเวียนนักเตะของทางสล็อตนั้นลดน้อยถอยลงไปนั่นเอง ในๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่น่าเป็นกังวลใจมากขึ้นเป็นทวีคูณกันบ้างแต่คราวนี้เราจะขยับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเกมการแข่งขันที่เราบุกไปเยือนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ดังกล่าวข้างต้น เมื่อในการแข่งขันดำเนินไปถึงนาทีที่ สามสิบ หรือครึ่งชั่วโมงแรกเท่านั้นทางจอเรลคอนซาปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ได้รับโอกาสให้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้แทนที่ของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบหมาดๆแต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีการออกมายืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลงสนามได้แบบสองเกมต่อสัปดาห์เช่นนี้มันจึงจำเป็นจะต้องมีการหมุนเวียนนักเตะ แต่อีกหนึ่งแข้งของเราอย่างทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์เองก็ได้รับบาดเจ็บอยู่และต้องใช้เวลาในการพักฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขานานหลายสัปดาห์ด้วยกัน นั่นจึงทำให้โอกาสมาตกอยู่ที่ตัวของทางควันซาแต่เขาก็ลงเล่นได้เพียงไม่นานเจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปเหมือนกัน นั่นทำให้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเอาทางวัตรุเอนโดลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นอีกหนึ่งครั้งแต่หลังจากเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวสิ้นสุดลงนักข่าวก็เอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางสล็อตเลยว่าอาการของทางควันซานั้นน่าห่วงมากน้อยเพียงใดกันซึ่งตัวของทางสล็อตเองก็ยอมรับว่าตัวของนักเตะเองรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแต่มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะทางควันซานั้นรู้สึกแน่นหน้าอกจนเขาเล่นต่อไปไม่ไหว จาเรลคอนซารู้สึกไม่ดีเลยจริงๆนะสล็อตกล่าวนับตั้งแต่เริ่มต้นเกมการแข่งขันในนัดนี้จนกระทั่งถึงตอนที่เราตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกมาเขาค่อนข้างจะรู้สึกมีความกดดันและผมก็คิดว่าเขาเป็นคนบอกเองว่ามันรู้สึกอะไรบางอย่างผิดปกติที่หน้าอกของเขา ผมถามเขาลงไปเลยว่าขอแบบเฉพาะเจาะจงเลยได้ไหมว่าอาการของเขาเป็นอะไรกันแต่เขาก็บอกได้แค่ว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยมันไม่ใช่เรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะ เขามีอาการป่วยเล็กน้อยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าเขาสามารถกลับมาได้แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องเดิมที่เขามีอาการป่วยก่อนหน้านี้ก็ได้ซึ่งผมก็ต้องไปสอบถามอย่างละเอียดอีกครั้งแต่สิ่งที่เรายืนยันได้ในตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่เรื่องของอาการบาดเจ็บ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับดูฟอร์มการเล่นของหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดสำหรับการแข่งขันแดงเดือดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากหลายๆคนเชื่อว่าการที่เจ้าตัวมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่ยังไม่มีความกระจ่างชัดแถมยังมีการตกเป็นข่าวได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิก้าของประเทศสเปนจนถึงขั้นที่มีการทาบทามอย่างเป็นทางการเข้ามาหาทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลงานในสนามของเขาที่ย่ำแย่ลงไปอย่างเห็นได้ชัด ทว่าล่าสุดในเกมการแข่งขันที่เผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อคืนนี้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ถูก drop เป็นเพียงแค่ตัวสำรองและเปิดทางให้กับทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราลงไปทำหน้าที่แทนเขา อย่างไรก็ตามเมื่อการแข่งขันล่วงเลยมาในช่วงราวหนึ่งชั่วโมงของเกมตัวของทางสล็อตก็ตัดสินใจถอดเอาทางแบรดลีย์ออกและมีการส่งทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้กลับมาลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกม อย่างไรก็ตามมันจะสังเกตเห็นได้ว่าผลงานของเขาในเกมนี้ถือว่ามีพัฒนาการและการตอบสนองที่ดีขึ้นมาเมื่อเทียบกับการแข่งขันนัดก่อนกับทางเรดเดวิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแฟนบอลที่เคยหันหลังให้เขาจากการมีการตะโกนโห่ร้องให้เปลี่ยนตัวเขาออกในการแข่งขันนัดก่อนแต่ในนัดนี้เราก็ได้เห็นบรรดาเดอะค็อปที่ตามมาเชียร์ทีมรักถึงขอบสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมก็มีการตะโกนลงมาให้กำลังใจตัวของทางเทรนต์อีกด้วย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกเปลี่ยนตัวลงมาราวช่วงหนึ่งชั่วโมงของเกมนะแมตต์แอดดิสันนักข่าวสายหงส์จากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม ระบุ ตัวของเขาเองเล่นได้ดีขึ้นมากหากไปเทียบกับนัดที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาว่าเขาคงจะเล่นแย่กว่านั้นไม่ได้อีกแล้ว ในตอนนี้มันมีการพูดถึงเกี่ยวกับเขาค่อนข้างจะเยอะเลยแต่เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีสองจังหวะที่เขาทำให้ตัวเองเสียบอลไปแต่มันก็คือตัวของเขาเองที่แสดงออกให้เห็นถึงความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมและมีความตั้งใจที่จะไปนำบอลกลับมา เช่นเดียวกันกับแฟนบอลจากทีมเยือนที่ตามมาเชียร์ถึงขอบสนามในการแข่งขันนัดนี้พวกเขาเองก็แสดงออกให้เห็นถึงความรู้สึกอย่างชัดเจนทันทีที่ตัวของทางเทรนต์ถูกส่งลงสนามมา แฟนบอลของลิเวอร์พูลที่อยู่บนอัฒจันทร์มีการร้องเรียกชื่อของเขาและตะโกนลงมาเลยว่า Scouser in the team หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า Scouser ในทีมของเรา อีกเพียงไม่กี่นาทีต่อมาเราก็ได้เห็นจังหวะที่ตัวของทางเทรนต์เองเกือบจะทำประตูให้กับทีมของเราได้ด้วยจากจังหวะการยิงที่ยอดเยี่ยมของเขาแต่ถูกเคลียร์ออกมาจากบนเส้นได้เสียก่อน ดังนั้นแน่นอนที่สุดว่านี่ถือเป็นทิศทางที่ถูกต้องสำหรับเกมการเล่นของเขาแล้วและตัวของเขาก็ต้องก้าวข้ามผ่านเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่แล้วไปให้ได้ แอดดิสันกล่าวทิ้งท้าย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นควันหลงของสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างแต่เป็นภาพสะท้อนหลังจากเราได้เห็นตัวของทางจาเรลคอนซาปะกหลังของเราถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปด้วยเรื่องเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขา นั่นทำให้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราตัดสินใจที่จะเลือกส่งทางวัตรุเอนโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นลงไปทำหน้าที่แทนแทนที่จะเป็นทางอิบราฮิมาโคนาเต้อีกหนึ่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ก็มีรายชื่อเป็นตัวสำรองในการแข่งขันเกมนี้ด้วย อย่างไรก็ตามการที่เราได้เห็นทางเอนโดต้องถอยลงมายืนเป็นปะกหลังตัวกลางจำเป็นแบบนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับตัวเขาหลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางสล็อตก็เคยเลือกใช้งานเขาในตำแหน่งนี้มาแล้ว นอกจากนี้หากเราย้อนกลับมาดูสถิติที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาก็จะพบว่าตัวของทางเอนโดเองนั้นเคยลงเล่นเป็นปะกหลังตัวกลางมาในเส้นทางอาชีพของเขามากกว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างที่เรามีความคุ้นเคยกันกับการลงเล่นของเขากับทางลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำไป เมื่อตลอดเส้นทางอาชีพของทางเอนโดเองนั้นเขาผ่านการลงเล่นเป็นปะกหลังตัวกลางมาแล้วมากถึง สองร้อยสี่สิบ เกมโดยในจำนวนนั้นสามารถจะทำประตูได้ถึง ยี่สิบแปด ลูกและทำแอสซิสต์จากตำแหน่งนี้ได้ถึง สิบ ลูก ขณะเดียวกันตำแหน่งอันดับที่สองที่เขาถนัดรองลงมาก็คือมิดฟิลด์ตัวรับอย่างที่เราได้เห็นกันมาเมื่อเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกมทำได้ สิบห้า ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ ส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเขาได้ลงเล่นไป สามสิบสี่ นัดทำได้ สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์และอีกหนึ่งตำแหน่งที่เราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเขาลงเล่นมากนะก็คือแบ็คขวาที่เจ้าตัวก็ผ่านการลงเล่นมาแล้วเหมือนกัน สิบห้า นัดทำไปได้ สี่ แอสซิสต์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามสำหรับตำแหน่งปะกหลังตัวกลางโดยส่วนใหญ่ที่เขาลงเล่นมาก่อนหน้านี้มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่ในเจลีกของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ด้าน This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำให้ทางเอนโดสามารถเล่นเป็นปะการังตัวกลางได้อย่างไม่มีปัญหา ก็เพราะว่าแม้ว่าเขาจะมีความสูงเพียงแค่ หก ฟุต แต่เจ้าตัวเป็นนักเตะที่เล่นบอลในลูกของกลางอากาศได้ค่อนข้างจะดี และการอ่านเกมของเขาก็ทำให้เจ้าตัวไม่มีปัญหากับการลงมายืนในแนวรับ ดังนั้นในช่วงที่ทีมของเราเจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะในส่วนของกองหลังนั้นมันจะทำให้ทางเอนโดกลายมาเป็นตัวเลือกลำดับที่ ห้า ของทีมที่จะสามารถเข้ามากอบกู้วิกฤตในครั้งนี้ได้ หากทางสล็อตและทีมงานซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูลไม่มีการเร่งซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาทดแทน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างหลังจากทางท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ประตูชัยเหนือทีมของเราในช่วงก่อนหมดเวลาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นจากฝีเท้าของทางลูคัสเบิร์กวาว ทว่าปัญหามันก็อยู่ที่ตรงจุดนี้แหละครับหลังจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ชี้ให้เห็นถึงประเด็นเลยว่าในจังหวะก่อนที่เขาจะเข้าไปทำประตูให้กับทางเจ้าบ้านได้นั้นเจ้าตัวเองมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วและเขาก็มีจังหวะที่เข้าไปทำฟาวใส่ทางคอสตาสซิมิคัสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเราที่ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้และการเข้าสกัดดังกล่าวนั้นหลายๆคนก็มองว่ามันควรจะเป็นอย่างน้อยใบเหลืองใบที่สองให้กับเขาซึ่งจะกลายมาเป็นใบแดงทำให้ตัวของทางเบิร์กวาวถูกไล่ออกจากสนามไป แต่ท้ายที่สุดแล้วทางสจวตแอตเวลผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ไม่ยอมควักใบเหลืองที่สองให้กับเขาทำให้เจ้าตัวยังได้อยู่ในสนามต่อไปและเพียงอีกแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเขาก็มาทำประตูขึ้นนำให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ได้สำเร็จ สิ่งที่มันดูน่าจะแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็คือในตอนที่ทางเบิร์กวาวทำประตูได้นั้นมันคือจังหวะเดียวกันกับตอนที่ทางคอสตาซิมิคัสกำลังได้รับการประถมพยาบาลอยู่ที่ข้างสนามจากการที่เขาก็ถูกทางเบิร์กวาวนี่แหละทำฟาวไปก่อนหน้านั้นและเขาก็พยายามจะขออนุญาตกลับลงมาลงเล่นต่อแต่ทางแอดเวลยังไม่ส่งสัญญาณให้เขากลับมาลงสนามได้ซึ่งในจังหวะนี้เองตัวของทางเบิร์กวาวก็ไปทำประตูให้กับทางสเปอร์ได้สำเร็จ นั่นหมายความว่าจังหวะที่ลิเวอร์พูลต้องเสียประตูไปนั้นเราเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นจากการที่กรรมการไม่ยอมส่งสัญญาณให้นักเตะของเรากลับมาลงสนามอย่างที่มันควรจะเป็น นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและรวมไปถึงทางสไปค์ฮาวชอปผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาจึงเข้าไปประท้วงใส่ผู้ตัดสินที่สี่ซึ่งทำหน้าที่อยู่ที่ข้างสนามและสุดท้ายมันก็ทำให้ตัวของทางฮาวชอปเองโดนใบเหลืองจากการกระทำในครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่าการทำหน้าที่ของทางแอดเวลในเกมการแข่งขันนัดนี้นั้นได้สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดาแฟนบอลทั่วโลกเป็นอย่างมากและค่อนข้างจะค้านสายตากับสิ่งที่เราได้เห็นกันอยู่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในสนามสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะมาดูปฏิกิริยาของตัวอาร์เนอร์สล็อตในยดัชแมนของเราเป็นการเฉพาะ เมื่อทางฟิลแม็กนาลตี้นักข่าวจากทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ได้มีการชี้ประเด็นออกมาให้เห็นเลยว่าตัวของสล็อตเองดูจะไม่ค่อยพอใจกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในการแข่งขันเกมนี้และรวมไปถึงบรรดานักเตะของเขาที่ก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือแผนการที่เขาได้วางเอาไว้อีกด้วย ปกติแล้วเรามักจะได้เห็นอาการของทางสล็อตที่จะมีความเยือกเย็นมากกว่านี้แม้ว่าเขาจะมีอารมณ์ร่วมกับเกมค่อนข้างจะสูงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามสำหรับเกมนี้มันทำให้ตัวของทางสล็อตน็อตหลุดออกมาได้แบบง่ายๆอย่างที่เราได้เห็นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนที่ทีมของเราเสียประตูให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ไปดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง เฮดโค้ชของทางลิเวอร์พูลอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นโดยปกติแล้วเขามักจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างจะดียามที่เขาอยู่ใน technical zone ที่ข้างสนามนะแม็กนาลตี้กล่าว เราไม่ค่อยจะได้เห็นเขาออกมาแสดงความไม่พอใจแบบนี้มากนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้แต่ในหนนี้เขาแทบจะน็อตหลุดออกมาเลย มันเป็นการแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสล็อตไม่พอใจกับผลงานของลูกทีมของเขาที่แสดงออกมาให้เห็นในการแข่งขันนัดนี้และยิ่งไม่พอใจมากกว่ากับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในสนามด้วย ระหว่างเกมเขามีการหันไปบ่นกับทางทีมงานสตาฟโค้ชเบื้องหลังของเขาหลังจากเห็นลูกทีมโชว์ฟอร์มไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการและยิ่งหัวเสียมากขึ้นเมื่อเห็นการทำหน้าที่ของกรรมการที่เขารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะได้เห็นการออกมาแสดงอาการแบบนี้ของตัวสล็อตมากนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นความขัดแย้งของสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเมื่อคืนนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูมุมมองของทางเวอร์กิลฟานไดปากหลังกัปตันทีมของเรากันบ้างเมื่อเขาเองได้อยู่ในสนามและก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวเองก็มีการตั้งเครื่องหมายคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่าเหตุอันใดกันที่ทำให้ตัวของทางลูคัสเบิร์กวาลไม่ถูกใบเหลืองที่สองซึ่งจะกลายมาเป็นใบแดงที่ทำให้เขาจะต้องถูกไล่ออกจากสนามไปแถมเจ้าตัวก็ยังบังเอิญเสียเหลือเกินที่สามารถจะทำประตูให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ได้หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันดันไปเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกันกับการที่ทางคอสตาซิมิคัสก็ยังไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ตัดสินให้กลับมาลงสนามได้นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยกับการที่ทางฟันได้ได้ตั้งแง่ขึ้นมาเลยว่ามันมีธงอะไรหรือไม่เพราะในสนามนั้นมันมีทั้งผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินที่เป็นไลน์แมนอยู่ทั้งสองฝั่งผู้ตัดสินที่สี่หรือแม้กระทั่งทีมงาน วี เอ อาร์ ที่อยู่ในห้อง วี เอ อาร์ ก็ด้วยทำไมถึงไม่มีคนเห็นจังหวะการทำฟาวล์ของทางเบิร์กวาลว่ามันควรจะเป็นใบเหลืองที่สองทั้งๆที่ภาพช้าก็แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าสกัดหนักขนาดไหนใส่ตัวของทางคอสตาซิมิคาร์ของเรา ฟังนะมันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่านี่จะต้องเป็นใบเหลืองที่สองฟานไดกล่าว เห็นได้ชัดเลยว่าผมค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องนี้และมันก็ดูบังเอิญเสียด้วยนะกับการที่ตัวของทางเบิร์กวาลเองมาทำประตูได้ในจังหวะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าตัวของผู้ตัดสินทำผิดพลาดไปแล้วผมเดินเข้าไปบอกเรื่องนี้กับตัวของเขาเองด้วยแต่เขาก็คิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ทุกคนที่รับชมเกมนี้อยู่ก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นใบเหลืองที่สอง ทั้งนี้เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปว่าการที่ทางซิมิคัสยังคงอยู่นอกสนามในตอนที่ทางเบิร์กวาลทำประตูได้นั้นมันแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติหรือไม่อย่างไรกันซึ่งฟานไดก็ได้ตอบว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแต่ความจริงที่เราเห็นเห็นกันอยู่เลยก็คือเบิร์กวาลไม่ควรจะได้อยู่ในสนามต่อไปเขาต้องโดนใบเหลืองที่สองและกลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามเราเห็นได้เลยว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินก็อยู่ตรงนั้นนะมันมีผู้ตัดสินที่สี่แล้วมันก็ยังมี วี เอ อาร์ ในสนามเองผู้ตัดสินก็ยังอยู่ตรงนั้นแต่ทำไมเขาถึงไม่ได้ใบเหลืองที่สองล่ะ ผมไม่ได้จะบอกว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้เราปราชัยในการแข่งขันเกมนี้นะแต่แน่นอนว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่มีความสำคัญของเกม หลังจากฟังประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเกมนี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูการแสดงออกและความเป็นมืออาชีพของตัวอาร์เนอร์สล็อตของเรากันบ้างดีกว่า อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าในช่วงท้ายเกมของการแข่งขันหลังจากที่ทีมของเราเสียประตูไปดังกล่าวข้างต้นมันก็ทำให้ตัวของทางสล็อตนั้นแทบจะน็อตหลุดกันเลยทีเดียวแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือหลังจากเกมการแข่งขันจบลงเราจะได้เห็นเขากลับมาควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองพร้อมกับแสดงความเป็นมืออาชีพออกมาให้เห็นอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้เมื่อเจ้าตัวมีการเดินเข้าไปและจับมือกับทางผู้ตัดสินรวมถึงทีมงานผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมดก่อนที่จะเดินจากผลักออกจากตรงนั้นไปนี่แหละคือสิ่งที่สะท้อนได้เห็นเลยว่าถึงแม้เขาจะไม่พอใจการตัดสินมากมายขนาดไหนแต่ตัวของทางสล็อตก็ยังเล่นไปตามเกมอย่างที่มันควรจะเป็น เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาจากทางนิสซาคินเซรานักข่าวจากทาง บี บี ซี Sport มันมีผู้จัดการทีมเพียงไม่กี่คนหรอกนะที่จะสามารถควบคุมอารมณ์ของพวกเขาได้และเข้าไปหาผู้ตัดสินด้วยความใจเย็นแบบนั้นหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเกมนี้คินเซล่ากล่าว แต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตทำมันได้พอเกมจบเขาก็ปล่อยให้ทุกอย่างจบลงตรงนั้นเขาเดินเข้าไปจับมือกับผู้ตัดสินทุกคนแล้วค่อยเดินผละออกจากตรงนั้นไปในช่วงเวลาที่เขาแสดงออกมาให้เห็นถึงความโกรธกริ้วของเขาจนกระทั่งถูกใบเหลืองไปแต่เขาสามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองและเข้าไปจับมือกับผู้ตัดสินอย่างทางสจวตแอดเวลและรวมไปถึงทีมงานผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมดด้วย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนี่คือเรื่องที่น่าประทับใจซึ่งเราจะต้องให้ความชื่นชมในตัวของทางกุนซือดัชแมนเลยนะนักเตะบางคนของทางลิเวอร์พูลเองซึ่งนำโดยทางเวอร์กิลฟานไดยังคงออกมาแสดงถึงความไม่พอใจของพวกเขาจากคำตัดสินเกี่ยวกับจังหวะของทางลูคัสเบิร์กว่าแต่ตัวของทางสล็อตสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นี่แหละคือสิ่งที่น่าชื่นชมในตัวผู้จัดการทีมคนนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ